เดี๋ยวเราจะให้ มืออาชีพเขาตัดให้ดูพี่น้องหลังจากที่เรา
เฮ้ย
จูนเมื่อกี้ เอาลองดูสิ ว่ามันจะเป็นยังไงเอา ลองดู ว่ามันจะ บึมบึมบั่มบั่มบอ เออ สนามตา
ว่า นะ
อ๋อ ไม่ตึงโซ่ก่อนโซ่ยานน่ะ เดี๋ยวโซ่ก็หลุด ตึงโซ่ให้มัน
ลืมดึงโซ่
ดีๆก่อนแล้วตัดไปแล้วโซ่หลุดอีก มืออาชีพยังไงเนี่ย <laughs>
ไม่รู้
ต้องตึงโซ่ให้มันดีๆสักหน่อยนึง นี่โซ่มันย่าม โซ่มันยามเต็บเสียบอยู่ ว่าแม่นหำคนตัดกับยามเต็บเสียบแบบนี้บ่ ฮะ
นี่เจ้า
<laughs> เดี๋ยวให้มืออาชีพเขา ตึงโซ่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยว
โอ้ย
จะให้เขาตัดให้ดู บล็อกไม่ใช่เหรอนั่นแหละ
บล็อกนั้น ใช้ไม่ได้
อันนี้ประสบการณ์มากกว่ากี่ปี
โอ้เยอะ
เยอะ เยอะนี่คืออะไร40หรือว่ายังไง
นู่นคนตาย
<laughs> นี่ เบิ้งนี่พี่น้อง นี่ระวังมือเด้อมันห่อนได้ มันดาดมือได้ ความจริงมันต้องใช้ตัวทีมันสิหมุนง่ายกว่าคือว่าเนาะ เขาแถมแบบนี้มาก็ใช้แบบนี้ไป เอา อันนี้จะว่ามืออาชีพหรือจะมือใหม่ไม่รู้นะประสบการณ์ ถึง2 เดือนหรือยัง หรือถึง3 วันหรือยัง
ยังไม่ถึงเลย
เพิ่งซื้อมาเมื่อหลังปีใหม่นะมันใช่บ่ ฮะหลังปีใหม่หรือธันวา
หลังปีใหม่
อ๋อหลังปีใหม่อ๋อเซ็นมาไม่ใช่ซื้อมาเนาะโอ้พูดผิด <laughs> เซ็นมา
ตึง
เซ็น ตึงเกินไม่ดี เอาให้มันหย่อนหย่อนหน่อยนึงเอาคลายออกมา
อะไรนะ
โอเค ประมาณนี้แหละนี่ ประมาณนี้แหละโอเค ตึงเลย
อย่าให้มันเครื่อง
แค่ตึงมือนะอย่าไปขันแรงนะเดี๋ยวเกลียวมันจะรูดไว แค่รู้สึกว่าตึงมือ นี่ จวดแท้ๆ บัดนี้ ขันแน่นแล้วยัง สองตัวยัง ไม่ใช่ตัดไปแล้วหลุดนะ น็อตหายแล้วหาไม่เจอเลยดิ เช็คดีๆ ได้ทั้งสองตัวดิ อ้าว ทีนี้ เดี๋ยวรอดูพี่น้อง เดี๋ยวมืออาชีพเขา อ้าว โอ้ เอาออกก่อน เดี๋ยวมันสิดีดเจ้าของ
ช่วยเลย
ดูพี่น้องดูมืออาชีพเขานี่ เครื่องก็มีก็ไม่ยอมตัดน่ะ ค่อยๆ ขนเอาน่ะ เกิน
เครื่องเยอะ
<laughs>
เอาออกก่อน
เอ้ย เอาเครื่องนี่ไปยำ ยำ ยำ ยำเลยนี่
ต้องยำก็เปลืองน้ำมัน
อ๋อ ยำแล้วมันจะเปรี้ยวใช่ไหม
นี่มันเกะกะ
มันเกะกะ โอเค โอ้ อันนี้เอาฟืนมาจากไหนนี่ ยายแต๋วมาจากไหนนี่
โอ้ ฟืนไม่ยากหรอก
โอ้ หน้าฝนปีนี้ใช้จะหมดไหมนี่ฟืนนี่
ไม่หมดหรอก เดี๋ยวเลี้ยงไว้นี่
อ๋อ เลี้ยงไว้ที่กระท่อมเถียงนารีสอร์ทน้อย
นั่น
นี่พี่น้อง บรรยากาศรีสอร์ทน้อยทุ่งนา โอ้ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงไอ้ที่นอนก่อน โอ้ ที่นอนเก็บเรียบร้อย นึกว่ากางมุ้ง ไม่ได้นอนเหรอ
นอน
นอนเหรอ โอ้ ไม่เห็นกางมุ้งเลย
เห็นแผงไง
ฮะ
แผงไง
แผงอะไร
แผงโซลาร์เซลล์
โอ้ โอ้ เอาทำไมไม่เอาขึ้นไปติดข้างบนน่ะ
ยังไม่
เอามาซ่อนไว้ทำไม
ยังไม่นั้น
โอ้
ยังไม่มีหมกแรงมัน
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยโอยมาใส่ให้
เดี๋ยวขายข้าวก่อน
เดี๋ยวค่อยโอยมาใส่ให้ สงกรานต์
อ๋อ เดี๋ยวรอดูพี่น้อง รอดู รอดูผลงานของกระทิงเขียว ราคา 4,500 วงเล็บ เงินเซ็น <laughs> อ้าว พอแล้ว มันตัดไปเลยนี่นะ อู้
โฆษณาไหม
อู้ ก็อุตส่าห์โฆษณาให้แล้วเนี่ยว่าเป็นมืออาชีพนี่นะ
ไม่เป็นหรอก เหนื่อยไปก็นอน ตัดเอาของตัวเองก็พอแล้ว
เอา ลุยเลยทีนี้ เฮ้ย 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 แจ๋ว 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 เฮ้ย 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 แจ๋ว โอ้โห โอ้ย ไม้ทับหัวพี่น้อง เออ เออ ระวังไม้ดีดเด้อ เออ แรง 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 เออ แจ๋ว แจ๋ว เยี่ยม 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 แจ๋ว แจ๋ว พอฟังได้ <laughs> ไม่ถือกับจวด แต่ก็พอจวด <laughs> เออ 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 นู เสร็จแล้วเหรอ นี่เอาตอมันออกนี่ เอาตอมันออกให้ดูสิว่ามันจวดไหม อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน โอ้ โอเค โอเคไหม สรุปโอเคไหม
โอเคแล้ว
โอเค เยี่ยมก่อน ทำมือเยี่ยมก่อน แจ๋วก่อน โอเค
เจ้าอะ เครื่อง
โอเค โอเค